เนี่ยปลาค้าวหน่อยครับมันหมาน กลางคอพอดี ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว โอ้พี่น้องปลาค้าว โดนเสยครับนี่ผมเห็นมันนอนอยู่นี่ ผมยิงลงไปผมมาถือเขากลางตัวพี่เลย โอ้ยปลาค้าวหน่อยครับ ดี เนี่ยปลาค้าวหน่อยครับมันหมานครับ บทจิมาน เอี้ยงวะ ทำซ่องคือสีนอกบ่ครับนี่ เนี่ย เอ้ยผมขี่รถมาจอดปุ๊บผมมาเอียงนอนเลียงๆอยู่นี่ผมเลยใส่เอา <laughs> หมานหมานครับหมาน โอ้ตัวเป็นยังไงหรอครับประมาณจะเกินโลเนี่ย แก้วเนี่ยบทจิมาน จิบไหม จิบหรือไม่จิบ นวิทย์สวัสดีครับ นี่นวิทย์มาแล้วโอ้มาสมทบ <coughs> นวิทย์เด็กเตรียมไป
แต้มหนึง
ไปยังเนาะ
ปลาดูน้อย
ไปเดินนะ <laughs> ไปบ้างอ่ะ
เอารถน่ะ เดี๋ยวจอดกันจอดกัน
เอาคุยกันว่าทำยังไป โอ้ยพอแกงมาผมไม่ทำเด็กเตรียมอยู่ ไปบ้างก่อน โอ้ยหน่อยเท่าไหร่วะ โอ้ย โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้แม่มึง ปลาโด โอ้ไข่ยังปิ่งเลยวะ ท้องไข่ยังปิ่งเลยโอ้
มาคูหนึ่งนั่นน่ะ
ปลาช่อนครับปลาช่อน ขึ้นสวยๆ ขึ้นสวย <laughs> ขึ้นสวยมาก แจ๋ว แจ๋ว อู้บักใหญ่ อู้เต็มแรกของช่วงเช้า นี่ได้ช็อตยิง นี่จะได้ช็อตยิงเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ปลาชะโดใหญ่กับ ปลาค้าวเรายิงแต่เมื่อคืนครับผมไม่ได้เอากล้องติดหัวเนาะ นี่เต็มแรก ตัวใหญ่เลยผมบอกเลยตัวนี้ นี่อู้ เป็นโลโอ้เข้าสวย กลางคอพอดีแจ๋วแต้มแรกโอ้คืออ้วนดีแต่ว่าปลาตัวนี้ไหม แจ๋วครับผม มันโอ้ทองเบิ่งทองเบิ่ง <laughs> ทองเองเป่งอยู่ ชัดไป เอานะครับผมมากินข้าวกันก่อนนะครับผมโอ้ใช้เวลา ไปโดนเติบครับต้มปลาข้าวใหญ่ผมครับ <laughs> ต้มปลาข้าวใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วก็ไอ้ ปิ้งไก่นะครับกลางทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้แซ่บๆพี่น้องนะครับผม ไอ้เจ้าที่เจ้าทางไปแล้วเนาะ กินในห้องก็กินได้บัดนี้โอ้แต่ว่า บ่ค่อยแดดนะครับคือป่าคือฝนจะเอาลุยนะวิทย์ จัดการ
เอา บ่มีฮอตลมหมดนะ เป็นไง
อืม
แซ่บบ่
สุดยอด นะครับกินข้าวยิ้มแล้วเนาะ ลุยต่อนะวิทย์เฮา ไป ลุยต่อครับ อึ๊บ ทางท่อน ไปเลี้ยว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  เอาขึ้นเงียบ เอาขึ้นเงียบ เอาโดนอยู่โดนอยู่โอ้ยผมก็นึกว่ามันเงียบ โอ้ ไม่รุดไม่รุดไม่รุดหน้าหลายตัวแห้งปนินตัวหันผมไปใส่วะดูดิเละ หน้ายิงเอาไหมยิงเอาไหม หนีอยู่ ใช่ละ ว้ายรุดดิเละ ผมมาหน้าดึงแห้งเลยวะ นี่นี่นอนนี่เดี๋ยวกันลงนี่แหละว่าไปใส่เลย โอ้ผมมาแล้วมันหลายตัวก็ยังนิ้วกันนี่
คือว่ามันปานนี้
บอยปนินตัวหุ้นมันไปแล้วไอ้ปนินน่ะ ว้ายโอ้น้ำลงบักหลายเนาะ น้ำไม่หลายเนาะผมดึงแห้งกว่าเหมือนกัน ผมน่าจะลงเบี่ยวเนาะ <laughs> เอาไว้ไหม เนี่ยมันหมุนลงนี่เหมือนกัน ปึ๊กหมุนคนนี้ เอา ยิงมันยิงมัน น้ำมันแห้งบ่มีกับยังเปิดไว้ได้เดี๋ยวนี้เงินไหล ทางรัฐบอกให้เขาไปเฮียนเล่าบ่ บางแต่น้อยนะ อ๋อพอดีตัวนี้ เอ้า เราพากันอยู่เสื่องเด้ โอ้นี่นี่นี่มันยังอยู่นี่เลยนะ โอ้นี่มันอยู่นี่ มาเจ้าล่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยส่งกันรุดส่งรุดโคตรร้ายอ่ะ เฮ้ย ปนินปนิน ปนินปนิน
โดน <laughs> แพ็คคู่
ปนินบ่ปนินบ่ <laughs> หน้าหน้ากระโดนบ่
โดนครับปวดเข่าปลาปวดครับ
อุ้ยหุ่นกับตัว อุ้ย หน้ามันลงพอดี
ดู
โอ้ของหน้าตัวเงี้ยเลยวะ
ประคอบ
โอ้ โอ้นี่ของผม <laughs> เฮ้ยดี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 
ใส่งามตัวที่จังเห็นหน่อย
งาม ใหญ่ๆอยู่โอ้พุ่นน่ะ เขียวเขียว
เต็ม
ผมกำลังสิยิงออกไปดิ้นตัวนั้นเหมือนกันหน้าเอิญมาพอดี จัดไปแฮกคู เอานะครับผม เอาเป็นว่า ปิดคลิปกันที่หมายเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หมายนี้ก็จะเป็นบางแตนน้อยเด้อพี่น้องนะครับ ก็มีปลาเล็กปลาน้อยเด้งเนาะตอนนี้นั่นตอนนี้นะครับ ที่บางแตนน้อยเนาะ นะครับ เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้วนะครับ5 โมงตรงเป๊ะเลยนะครับ ผมก็เลยจะปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องสรุปแล้วผมได้เท่านี้ครับ5 แต้มกับปลาเขาใหญ่ครับ <laughs> ปลาเขาใหญ่ตัวเท่านี้นะครับ
ปลาค้าว
ผมต้มกินแล้วนะครับต้มกินกันวิตอนเที่ยงนะครับ ที่นี่ แต่สรุปแล้วก็เหลือ4 แต้มเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านอยู่ สักตัวดี เอากลับ2 ตัวดีกว่า2 ตัวให้นาวิทย์ดีกว่า นี่ให้นาวิทย์ไปตื้มกัน นาวิทย์
ของผมปลา
นี่
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับ ของนาวิทย์อันเพิ่นได้ปลาชะโดเข้าไป
ปลาคอน้อย
ปลาก็ได้ นาวิทย์ก็ได้ปลาชะโดใหญ่คือกันครับนี่แบบนี้เลยนี่นะครับปลาชะโดนี่ผมได้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับเพราะว่าได้ถ่ายคลิปไปเนาะเพราะว่าผมเอากล่องไว้ใส่ข้อไว้นะครับตอนมืดๆเนาะนะครับผมสรุปแล้วเสี่ยวกับบ้าน2 ตัวนี้เด้อนะครับผม ทั้งเสี่ยวเพชรทั้งกินดอกเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ยังมากๆนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะครับกับบรรยากาศข้างหลังนี่นะครับกำลังป่ากำลังนองนะครับกล้องมันแต่น้อยเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ผมกนวิทย์ขอลาไปก่อนกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝากกดติดตามวิทย์เด้อพี่น้องเด้อไป มันมาครับโอ้ฝนตกหัวกระเซ้าเด้อคุณ ตกไหลคุณเด้อ ผู้ใดอยากขุดกับลองมาขุดเบิ้งครับบางแต่น้อยเพื่อได้ ปลาคงปลาขาวน้ำเขา <laughs>